ช่วงนี้ครับหลายๆคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าครับวงการเกม MOBA มือถือเนี่ยมันดูคึกคักเป็นพิเศษเลยครับไม่ใช่เพราะว่าจะมีเกมไหนที่กำลังจะหายไปนะครับแต่เพราะว่าทุกค่ายเนี่ยกำลังขยับในเวลาพร้อมๆกันเลยนี่แหละคือสัญญาที่อุตสาหกรรมที่ยังมีชีวิตอยู่นะเรียกว่ามันเริ่มที่จะกระโดดโลดเต้นกันอีกหนึ่งทีครับอย่างแรกครับเดี๋ยวจะต้องเริ่มจากจุดที่สำคัญก่อนที่สุดเลยครับคือเกม ROV กับเกม HoK เนี่ยมันเป็นเกมค่ายเดียวกันนะครับแต่สิ่งนี้มันไม่ได้แปลว่าจะต้องมีเกมใดเกมหนึ่งหายไปเพื่อให้อีกเกมอยู่รอดนะครับตรงกันข้ามเลยมันคือค่ายเดียวกันดังนั้นหมายความว่ามีหลายสินค้าครับที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีสามารถไปเล่นเกมนู้นก็ได้เกมนี้ก็ได้นะครับผมและถ้าหากเรามองในเชิงของเกม ROV เนี่ยมันเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จในไทยมากๆเลยนะสร้างฐานผู้เล่นได้อย่างเยอะจริงๆมีการสร้าง อีสปอร์ต นะนักแข่งครับครีเอเตอร์ครับหลากหลายคนเลยจากที่คนไม่มีตัวตนน่ะตอนนี้เราเห็นกันน่าจะหลัก10คนขึ้นไปนะเราเห็นหน้าปุ๊บอ๋อเกมนี้เลยใช่ไหมนั่นแหละครับมันทำให้วงการนี้มันไปได้เนาะและเกิดขึ้นจริงในไทยครับหากไม่มีเกม ROV อ่ะผมบอกเลยนะมันน่าจะอีกแบบเลยอ่ะถ้านับจากวันนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นกันเยอะขึ้นจริงๆเอาล่ะทีเนี้ยตรงนี้เองอ่ะหลายๆคนอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเกม HoK เนี่ยในอนาคตกำลังที่จะเข้ามาแทนที่เกม ROV หรือไม่นะครับผมก็ต้องบอกกันตามตรงก่อนถ้ามองจากมุมผู้บริหารสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่ามันแยกบทบาทมากกว่าการแทนที่ด้วยนะเพราะว่า ROV เนี่ยมันยังเป็นความต้องการของตลาดอยู่ดีครับเรียกว่าเป็นความคุ้นเคยก็ได้หรือว่าวันนี้เราไปที่โรงเรียนเนาะเวลาพักเที่ยงก็นะหยิบมือถือกันขึ้นมา4คน5คนเข้าเกมเล่นพร้อมกันมันก็มีแต่ ROV ไหมหรือไม่ก็ Free Fire ไหมครับนั่นแหละยังไงมันก็ยังเป็นอยู่ซึ่งโอเค อนาคตมันจะเปลี่ยนเฮ้ยจาก ROV เปลี่ยนเป็น MLBB ไหม มันก็แค่นั้นเองแต่มันก็ยังอยู่ในตลาดของมันนั่นแหละครับมันไม่ได้หายไปไหนหรอกและถ้ามองจากมุมนี้ครับ ROV มันไม่ได้เสียคุณค่าอะไรเลยนะเรียกว่ามันสร้างรากฐานสำหรับเกม MOBA มือถือมาให้ตั้งแต่9ปีแล้วไหมนั่นแหละคือถือว่านานมากๆนะครับแล้วถ้าหากในอนาคตสมมุติเฉยๆนะสมมุตินะอาจจะ3ปี5ปีข้างหน้าเกม HoK เปิดที่ไทยก็เรียกว่า ROV มันเหมือนเป็นสะพานอยู่ดีอ่ะมันก็สร้างฐานมาให้แล้วอ่ะและผู้เล่น ROV ส่วนใหญ่ก็รู้ด้วยว่า HoK มันคือค่ายเดียวกัน และก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่มันจะมาไม่ใช่ไม่มาเลยนะตรงนี้เราตอบไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้บริหารนั่นเอง เอาละทีนี้เรามองฝั่งของ MLBB กันบ้างดีกว่าซึ่งครับเกม MLBB เนี่ยเส้นทางมันไม่เหมือนกับ ROV เลยนะครับ ROV เนี่ยอยู่ในไทยกับเวียดนามเป็นหลักแต่ MLBB นะครับมันไม่ได้โฟกัสประเทศไหนเลยมันไม่สุดสักประเทศด้วยแต่มันอยู่หลายประเทศมาก <laughs> คือหมายความว่ามันยืดหยุ่นได้ครับเกมมันยังไงนะคือฉันไม่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้อะแต่ฉันอยู่ทุกที่อะแล้วก็โกยกำไรอาจจะแบบ ที่ละ 20% แต่ว่าหลายๆประเทศรวมๆกันมันอาจจะเยอะกว่าเกมเดียวที่ดังที่สุดก็ได้ครับเขาเล่นเกมนี้เขา เรียกว่าเล่นคนละเกมกับ ROV แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยถามว่ากลยุทธ์ของแต่ละอันอ่ะมันต่างกันเลย ซึ่ง ROV แข็งแรงมากครับในประเทศไทยกับเวียดนาม HoK เนี่ยแข็งแรงมากในประเทศจีนกับต่างประเทศครับ และต่างประเทศเนี่ย MLBB ก็อยู่นะ HoK ก็อยู่เหมือนกันครับ ดังนั้น 2 เกมนี้มันก็แข่งกันไป เอาง่ายๆ ตีภาพเดียวกันเลย ก็คือในอนาคตที่ต่างประเทศเป็นอย่างนั้นน่ะแค่เปลี่ยนจาก HoK เป็น ROV บ้านเรานี่แหละ สุดท้ายมันก็อยู่กับ 2 เกมอ่ะมันก็อยู่กันไปเงี้ย ที่เหลือก็แค่ว่าผู้เล่นชอบฝั่งไหนมากกว่า มันก็มีแค่นั้นเองฮะ และถ้าเรามองถึงแบบตรงนี้แล้วนะ ทั้ง 3 เกมนี้มันไม่ใช่ศัตรูกันด้วยนะ แต่เรียกว่ามันกำลังขยายพื้นที่ของเกมมือถือมากกว่า เพราะอย่างบางคนอย่างวันนี้ครับอาจจะไม่ได้เล่นเกม ROV แล้วสมมตินะ แบบเบื่อและเลิกแล้ว คุณก็ไปเล่นอีกเกมหนึ่ง แล้วพอเกม ROV อาจจะมีอะไรมาใหม่ skin ใหม่กิจกรรมใหม่ คุณก็อาจจะกลับมาเล่นได้ ดังนั้นเนี่ยเรียกว่ารอบนี้ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะว่าเราหลายๆคนเนี่ยจะได้มีเกมเล่นมากขึ้น จริงๆมันดีต่อผู้บริโภคโดยตรงเลยนะ ไม่เพียงแค่นั้นสำหรับครีเอเตอร์ด้วย อย่างบางเกมอ่ะอย่างเกม MLBB เนี่ยช่วงนี้หลายคนก็ไปเล่นกันเยอะมาก ก็เรียกว่าอาจจะสร้างครีเอเตอร์หน้าใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้ อาจจะมี ที่เรารู้จักกันอีกอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวมันก็คงมีอีกแหละ ก็ไม่น่าจบกันแค่นี้อาจจะ10 คน 5 คน 20 คนก็ได้ ซึ่งมันก็มีอีกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยวงการเนี้ยมันก็เรียกว่าสัญญาณยังไปได้ต่อกันอีกยาวๆเลย และอีก 2-3 ปีข้างหน้าครับภาพที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะครับภาพที่น่าจะเป็นนะ ไม่มีเกมใดเกมหนึ่งหายไปหรอกครับ ROV มันก็อยู่ของมันนั่นแหละแฟนคลับคนไหนที่ยังเล่นอยู่แฟนฐานแน่นๆนะมันก็เล่นอยู่อย่างนั้นแหละครับ HoK เหรอมันก็เติบโตไปแนวสายแข่งขัน อีสปอร์ต ซึ่งเขาก็จัดอยู่แล้วที่เขาทำนะยิ่งที่จีนนี่แม่งหนักมากฮะส่วน MLBB ฮะมันก็ขยายอย่างเงี้ยของมันอ่ะรอบนี้มาไทยไม่แน่นะไทยเสร็จเดี๋ยวมันก็ไปเวียดนามนะ <laughs> ไม่แน่นะ คือมันหลากหลายประเทศไงอย่างที่ผมบอกคือเขาไม่เน้นแบบกูเบอร์หนึ่งอ่ะไม่คือเขาเน้นแบบขอแซมหน่อยขอเรียกว่าแย่งการตลาดหน่อยแต่หลายประเทศแต่เกมมันก็ไม่ได้แย่นะผมลองไปเล่นเกมมันดีนะถือว่าโอเคเลยอ่ะเล่นเร็วด้วย 3-6 นาทีจบแล้วเกมนึงผมก็ไม่รู้นะก็อาจจะเพิ่งเล่นด้วยแหละยังไม่ได้เต็มตัวขนาดนั้นนะเพราะส่วนใหญ่เล่นแต่ ROV ไง แต่พอไปเล่นไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดถือว่าเกมออกแบบมาได้ดีแล้วไม่แปลกใจที่ว่าทำไมคนถึงชอบกัน เรียกว่ามันดีคนละแบบดีกว่าเกมนึงก็โอเคนานหน่อยอาจจะเป็นสาย geek หน่อยสายจริงจังหน่อย อีกเกมนึงก็แบบจบไวๆฉันมีเวลาแค่10นาทีจบเกมนึงยังไงแม่งก็ทันแต่ ROV บางเกมแม่งล่อครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันคนละสายเลยนะโอเคป่ะมันไม่เหมือนกันฮะดังนั้นน่ะเปรียบเทียบกันได้สุดท้ายก็อยู่ที่คนชอบแหละแบบไหนมากกว่า เอาล่ะสุดท้ายครับก่อนจบคลิปก็อยากให้มองแบบเป็นกลางที่สุดนะรอบเนี้ยใครได้ประโยชน์ที่สุดจากการแข่งขันนะครับเกมแนวมือถือ MOBA ที่เขาทำกันอยู่ตอนเนี้ยก็ต้องบอกกันตามตรงครับคือผู้เล่นและคนดูนั่นแหละครับเพราะว่าเมื่อหลายๆเกมแข่งกันแบบจริงจังเนี่ยเกมมันต้องพัฒนาใช่ไหมพอหลังจากพัฒนาครับก็ต้องฟังเสียงของผู้เล่นต้องมีการลงทุนครับต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆฮะไม่มีใครสามารถหยุดอยู่กับที่ได้อีกแล้วและนี่คือเหตุผลครับที่ผมมองว่าภาพรวมของเกม MOBA ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้แย่ลงนะเรียกว่าเข้าสู่ช่วงการแข่งขันแบบจริงจังจากที่แบบนอนนิ่งๆกันตั้งนานกูพูดอะไรแม่งก็ไม่ฟังอ่ะตอนนี้คือแบบโคตรไวอ่ะเดือนนึงแม่งอัพ patch กันแบบรัวๆนะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายอ่ะไม่มีใคร ใครชนะใครแพ้หรอกครับมันก็อยู่ของมันนี่แหละส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยดูกันแต่สุดท้ายเนี่ยน่าจะยินดีกับผู้เล่นกับเรียกว่านะยินดีกับผู้บริโภคมากกว่าครับผมได้ผลประโยชน์